ก็เห็นชัดนี่ เมื่อวันหลัง ตอนหลังมาเราจะเห็นว่าการประพฤติปฏิบัติของเรานั้น ความรู้ของเรานั้น ในความเห็นของเรานั้นมันจะมีความสามัคคีขึ้น เดินให้ถูกทาง อันนี้ก็ให้กันเข้าใจ อารมณ์ภายนอกอารมณ์ภายใน ถ้ามันรู้จักอารมณ์ภายในอย่างแจ่มแจ้งมันก็รู้จักอารมณ์ภายนอกเมื่อเรารู้จักตัวของเราอย่างดีมันก็รู้จัก ตัวของบุคคลอื่นอย่างนั้น ที่ท่านตอบว่าอัจฉตาธัมมาปหิทธาธัมมา อัจฉตาธัมมาปหิทธาธัมมาธรรมภายใน และธรรมภายนอก เมื่อรู้จักธรรมภายในก็รู้จักธรรมภายนอกเมื่อรู้จักธรรมภายนอกก็รู้จักธรรมภายใน ความฉลาดมันเกิดขึ้นอันนี้เอง จะอยู่ข้างในก็ตาม จะอยู่ข้างนอกก็ตาม ธรรมทั้งหลายมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น ฉะนั้นองค์พระปุณณมันตนีบุตรท่านจึงตอบท่านพระสารีบุตรว่า โรคเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดแล้วดับไป ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านั้นทุกข์เกิดมาแล้วก็ทุกข์ดับ สุขเกิดมาแล้วก็สุขดับไปเท่านั้นมันเกิดแล้วมันดับเท่านั้น อันนี้ให้เราหมายมั่นไว้ในการประพฤติปฏิบัติธรรมะของเราให้มันดี อันนี้จะเกิดประโยชน์ อย่าไปคิดอะไรมันมากมายไปกว่านั้นสงสัยเกิดขึ้นมาแล้วดูในจิตของเรานี้ดูในร่างกายของเรานี้ดูในจิตใจของเรานี้ อันนี้จะได้เป็นประโยชน์ แก่พวกเราทั้งหลายซึ่งตั้งอกตั้งใจ เดินจงกรมนั่งสมาธิ เที่ยววิเวกสัญจรไป ความรู้อันนี้จะเป็นเครื่องคุ้มครองตัวของเรา เสมอ เป็นเหตุไม่ลืมตัว ให้ความผิดเกิดขึ้นมาก็รู้ว่ามันผิดถูกขึ้นมาก็รู้ว่ามันถูก อันนี้ถ้าเรารู้จักอนิจจังจริงๆแล้วนะมันจะไม่วิ่งไปสองข้าง สุขเกิดมามันก็ไม่วิ่งออกไปจากทางทุกข์วิ่งทุกข์เกิดขึ้นมามันก็ไม่วิ่งไปออกจากทาง ไอ้ความรักเกิดขึ้นมามันก็รู้มันก็ไม่วิ่งออกจากทาง ไอ้ความเกลียดเกิดขึ้นมามันก็ไม่วิ่งออกจากทางมันตรงไปเรื่อยๆอย่างนั้น อันนี้ท่านเรียกว่า เป็นสัมมาปฏิปทา ของผู้ประพฤติปฏิบัติ ไม่มีทางสองมันเป็นทางเดียวเอโกธัมโม ถึงแม้ว่ามรรคมันจะมีถึง8ก็ตามมันเถอะมันรวมมรรคอย่างเป็นเอโกธัมโมหรือเอโกมัคโค มรรคมีอันเดียวเท่านี้ ธรรมมีอันเดียวเท่านี้
กามฉันทะพยาบาท กามฉันทะคือความรักใคร่ในกาม พยาบาทคือความอิจฉาตาร้อน ความปองร้าย ทินมิทะ อุตตะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญความเคลือบแคลงสงสัยไม่มี จิตที่เรียกว่า เป็น